สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับช่อง JanChula วันนี้นะคะ แจนนะคะก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องนั่นเอง ซึ่งในกล่องนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปรุ้นกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนอย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมาทำคลิปเปิดกล่องนะคะ ซึ่งกล่องที่จะเปิดนี้ข้างในคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ มันก็คือเป็นสิ่งที่แบบมีผลทางใจ <laughs> มีผลทางใจ ก่อนอื่นก่อนจะเปิดกล่องอะ เราจะเกริ่นก่อนเลยก็คือ ได้สั่งซื้อเป็นหนังสือ photobook นะคะ ขนาดหนักประมาณ 2.5 กิโล คนที่เขาแบบส่งต่อเขาบอกมา แต่ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนเลยว่า ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นแบบ ของส่งต่อนะคะ ไม่ใช่เป็นของที่เราแบบว่าไปสั่ง pre-order มาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะว่าคือมันเป็นของที่มีออกมานานแล้ว แต่ว่าณตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเขามี เราไม่รู้ว่าเขาได้ทำ photobook ของพระเอกคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้ เราก็เลยไม่ได้แบบมีการสั่งซื้อ แต่พอตอนหลังมาพอเราได้ไปดูคลิปของคนนึงอะไรอย่างเงี้ยในช่องยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เห็นเขารีวิวห้องนู่นนั่นนี่ แล้วก็ไปเจอว่าเขาอ่ะมีหนังสือ photobook ของพระเอกคนที่เราชอบเหมือนกัน เราก็ชอบเหมือนกันอย่างนี้ แล้วก็โหเราก็ดูบอกว่า โห คือแบบเล่มมันหนามากอะ หนามากแล้วก็แบบมีหลายหน้ามาก เขาก็เปิดให้แบบดูแบบผ่านๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้อะ อยากได้เป็นของตัวเองสักครั้งในชีวิต คือแบบเล่มมันหนาก็คิดว่าน่าจะคุ้มกับเงินที่จะต้องแบบเสียไป <laughs> เพื่อผู้ชาย เอาไม่ใช่ <laughs> ก็ใช่ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็คือก็เลยได้สั่งมา เขาก็ส่งต่อ ก็คือตอนแรกก็ไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยแหละ ก็หาใน Google search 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 แล้วมันไม่มี คือแบบมีมาก็เป็นภาษาจีนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าสั่งยังไง หรือว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า คือมันผ่านมาหลายปีแล้วทุกคน เหมือนจะปีไหนไม่รู้จำไม่ได้ แต่รู้ว่ามันอะออกมาตั้งแต่ ออกมาได้สักพัก อ่ะไม่ใช่ปีนี้ละกันอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ก็เลย ไปคอมเมนต์ข้างล่างถามว่าสั่งที่ไหนคะ อันนี้คือ <laughs> ตามคนไม่เคยแบบสั่ง pre-order มาเอง ปกติเวลาเราจะ pre-order เราก็แบบว่าติดต่อคนที่เป็นคนนำเข้าอะไรอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บโอเค ก็ติด พิมพ์ไปก็ไม่คิดว่าว่าจะมีแบบคนติดต่อมาขายเลย ก็คิดว่าแบบว่าเขาจะติดต่อมาแนะนำนู่นนั่นนี่ อยู่ๆก็มีวันหนึ่งมีคนแบบว่าส่งมาใน Messenger ว่าต้องการขอเป็นเพื่อนนู่นนั่นนี่ แล้วเขาก็ทักมาเขาบอกว่าอ๋อได้ไปแสดงความคิดเห็นอันนี้หรือเปล่าคะ แล้วเขาก็ส่งโพสต์นั้นมาเขาบอกว่าตอนนี้มีของนะคะอยากส่งต่อ คือเมื่อก่อนอะเคยชอบ คืออินมาก แต่ว่าณตอนนี้มีคนที่เขาอินมากกว่า คือเขาก็เลยอยากส่งต่อนะคะ photobook เล่มนี้สนใจไหมนู่นนั่นนี่ แล้วก็บอกว่าสนใจ อันดับแรกถามเลย ราคาเท่าไหร่คะ <laughs> และเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปดูในเว็บก่อนนะคะ ว่าตอนนั้นสั่งเท่าไหร่ โอเค ก็รอสักแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าราคาเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเอาเขาจะแถมนิตยสารให้ด้วยนะ ของคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย มันมีทั้งแบบเป็นตอนนั้นมันเป็นแบบซีดีหนังที่เขาแสดงซีรีส์นะคะ แล้วก็จะมีนิตยสาร2เล่ม แล้วก็ photobook นะคะ โอเคเขาก็ถามว่าเราจะเอาหมดนี่ไหม ถ้าเอาหมดนี่ก็ราคาแบบเป็นกันเองเหมาไป แล้วก็บอกว่า คือเราอยากได้แค่ photobook ไง เราคิดว่าพวกอย่างอื่นหนังซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ดูจบแล้ว แล้วก็ดูทุกตอนแล้ว ก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องการขนาดนั้น คือต้องการแค่ photobook ก็เลยบอกว่าขอแค่ photobook อย่างเดียวค่ะ อะไรเงี้ยเขาก็ลดให้นิดหน่อย แล้วเขาก็แถมนิตยสารมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็แต่ยังไม่ได้เปิดกล่องยังไม่ได้ดูเลย คือของมาถึงได้ 2-3 วันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิด จะมารอเปิดกับทุกคนนี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอของมาถึงแล้ว เราก็จะมารอเปิด ดูกันพร้อมๆกันกับทุกๆคนเลย แล้วก็โอเค จะบอกก่อนว่าพระเอกที่เราชื่นชอบ คือชอบมานานแล้ว นั่นก็คือ <laughs> โอ๊ย เขิน เขินอะไม่เข้าใจ โอเค <laughs> ก็คือเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีนะคะ ซึ่งเขาดังมาก แล้วก็ชื่อว่า leedongwook พูดแล้วก็เขิน แค่พูดชื่อก็เขิน โอเค ชื่อว่า leedongwook นะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันก็คือยมทูตในเรื่องกอบลิน แล้วก็เรื่องล่าสุดที่เขาแสดงเลยก็คือจิ้งจอกเก้าหาง <laughs> คือหล่อมาก <laughs> แล้วก็ตอนแรกที่แจนรู้จักเลยนี่คือรู้จักอย่างจริงจัง คือก่อนหน้านั้นก็เคยดูซีรีส์เขานี่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบว่าติดตามเป็นแฟนคลับจริงจังอะไรอย่างนี้ ก็ที่จริงจังเลยก็คือเรื่องยมทูตกอบลินนี่แหละ ก็ไปเห็นตอน teaser ก็ว่าเอ๊ะใครทำไมแสดงแบบน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหน้าตาเวลาเขาแสดงคือแบบอุ้ยมันฟินอะ <laughs> โอเค ก็เลยแบบไป search ดูนู่นนั่นนี่ แล้วก็รอเรื่องกอบลินออกตอนนั้นนะคะ พอมันออกปุ๊บเราก็ดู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 ตลอดก็เอ้ยยิ่งดูก็ยิ่งแบบตกหลุมรักแบบเอ้ยชอบฉันชอบเขาโอเค คนนี้แหละฉันจะเป็นแฟนคลับเขา แต่ว่าเราไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเป็นแฟนคลับแบบติดตามเขานู่นนี่อย่างแฟนคลับคนที่เขาโปรจริงๆนะคะ ก็คือเราก็เป็นแฟนคลับระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โปรถึงขั้นขนาดนั้น แต่ก็ชื่นชอบแหละ ถ้ามีโอกาสก็อยากสนับสนุนงานเขาแหละอะไรเงี้ย แล้วพอจบเรื่องนั้นมาก็เลยไปย้อนดูซีรีส์เรื่องเก่าๆของเขาต่างๆนู่นนั่นนี่นะคะ จนถึงทุกวันนี้เขาออกซีรีส์ล่าสุดก็คือเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะคะ อันนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะคะทุกคน อันนี้เขาเป็นตัวเอกเลยนะคะ ไม่ได้เป็นพระรองเหมือนในกอบลินนะ อันนี้เขาเป็นพระเอกเลย โอเค แล้วก็เนื้อเรื่องคือโอเคมาก เรื่องเนี้ยคือชอบมาก ถ้าบอกเลยก็คือให้10เต็ม10อ่ะ โดยส่วนตัวให้10เต็ม10แต่คนอื่นไม่รู้ เพราะว่าเราชอบพระเอก <laughs> โอเค เดี๋ยวแจจะให้ดูขนาดกล่องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกัน ไปดูขนาดกล่องกันค่ะ อันนี้ก็คือ ขนาดกล่องนะคะทุกคนคือแจนอาจจะไม่ได้ให้เห็นด้านหน้า เพราะว่ามันมีเบอร์โทรที่อยู่ที่ติดต่อนู่นนั่นนี่ของทั้งเราแล้วก็คนส่งนะคะ ก็เลยจะให้ดูเป็นแบบนี้ไปเนาะคือด้านหลังโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะคะ ว่าข้างใน photobook จะเป็นยังไง แล้วก็ได้นิตยสารอะไรแถมมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแจนจะทำการเปิดกล่องให้ดูนะคะ นี่ก็คือขนาดกล่องนะคะ ที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะคะ ทุกคนตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเหมือนได้ไปเจอตัวจริง ทุกคน เดี๋ยวก่อนเอานี้มาข้างล่าง โอเค อันนี้คือที่เขาแพ็คมานะคะทุกคนคือ มันใหญ่มากดูเทียบกับตัวแจนดิคือใหญ่อะใหญ่มากๆ แล้วก็หนักหนักมาก อันนี้หนักจริง แล้วก็อันนี้คือ นิตยสารนะคะ ที่เขาแถมมาให้ก็ใหญ่มากเหมือนกันดู คือใหญ่มากทุกคน ข้างในก็มีรูป อ่ะโอเค นี่ดูใกล้ๆอ้ายดี ข้างในก็มีรูปนะคะ ของ leedongwook ทุกคน โอเคนิตยสาร แล้วก็อันนี้เป็น photobook เดี๋ยวขอแกะ photobook ก่อนนะคะ ลุ้นมากเลยอ่ะ อ้าวที่แกะอยู่ทางไหน คือชอบมากอะทุกคนคือถ้าเราได้ชื่นชอบดาราคนไหนเราก็จะอยากสนับสนุนเขาอย่างนี้และ Leedongwook อะแจนะชอบมานานมากจริงๆอาจจะไม่ได้เริ่มแรกที่เขาเข้าวงการแต่ก็แบบ ชื่นชอบอะ คือตอนแรกก็คิดว่าดูซีรีส์เรื่องนี้จบไปแล้วก็จะชอบแล้วก็พอไปซีรีส์เรื่องอื่นแล้วก็ชอบเพลงเรื่องอื่นนู่นนั่นนี่เหมือนแบบทุกครั้งที่เราดูซีรีส์นะคะแต่ว่าคือพอดูไปดูมาหลงเสน่ห์เขามากเลยอะแล้วก็แบบ ชอบจริงๆอะคือไม่ได้แบบแป๊บเดียวอะคือทำให้เราไปกด search ใน IG นะคะดู IG เขาแล้วก็ไป follow ติดตามนู่นนั่นนี่แล้วก็ติดตามผลงานเขาตลอดเลย นะคะจนเขาได้ไปเป็นพิธีกรหลายรายการมากเหมือนกันนะทุกคน คือมันเป็นความสุขทางใจ เดี๋ยวก่อนเราจะเปิดให้ดูก่อนเราค่อยมาบอกว่าแจนเสียไปเท่าไหร่นะคะ คือเขาแบบห่อมาดีมาก ดีโชคดีมากเลยนะที่มีคนแบบ อยากส่งต่ออย่างเงี้ยคือบางทีแบบ มันเป็นของที่หาไม่ได้ก็มีนะคือเราไม่ได้สั่งนะตอนที่มัน ออกมาไง เรากำลังมารู้ที่หลังอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย คือห่อมาดีอะห่อจนแบบแกะยากอะ โอ๊ย ต้องขอบคุณคนที่เขาส่งต่อจริงๆเลยนะคะทุกคน นี่คือ อุ้ยน่ารักอ่ะมีรูปเขาด้วยดู มีรูปเขาด้วย มันจะเขียนว่า for my dear นะคะ IG book นะคะ for my dear อุ้ย for my dear for my dear หมายถึงเรา for my dear ค่ะ โอ้ยเขินพูดไปแล้วก็เขินแล้วก็ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวก่อน จะขอเอานี้ออกก่อน แล้วก็ทุกคนมีลายเซ็นเขาด้วย มีลายเซ็นด้วย โอ้ยโอเคเราไปดูรีวิวข้างในกันเลยนะคะเขิน ค่ะทุกคนก็คือแบบ <laughs> อันนี้เป็นแค่รีวิว soft ๆของ photobook ของ Leedongwook เล่มนี้นะคะทุกคนดูความหนา โอ้ยหนามาก หนักมากบอกเลย 2.5 โลทุกคน แล้วคือแบบรูปเขาแบบจัดเต็มแบบเต็มอิ่มมากค่ะทุกคน คือที่ให้ดูไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แบบว่ารีวิวนะคะ ไม่ใช่ทุกรูปทุกหน้าที่ให้ดูเนาะ ก็คือ ถ้าทุกคนสามารถ ที่จะ support ได้อย่างใครเป็นแฟนคลับต้องการนะคะ ก็ลอง search หาดูเนาะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังมีขายอยู่ไหมที่เป็นแบบว่าเล่มใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกปีนี้ มันออกมาปีไหนไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่ปีนี้แน่นอน คือมันออกมานานแล้วนะคะ ได้สักพักแล้ว แล้วก็คือ ฟินมาก คือบางรูปอะมันไม่ได้หาดูจากที่ไหนแบบได้ง่ายๆ คือมันเป็นมุมที่แบบว่าเขาตั้งใจทำ photobook เล่มนี้เพื่อให้กับแฟนๆเขา ก็คือ for my dear for my dear ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็คือสำหรับแจนนะคะ แจนสั่งซื้อมาจริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันอยู่ที่ถ้าราคาจากหยวนนะคะ แปลเป็นไทยตอนที่คนแรกที่เขาซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ 2,080 บาท แต่ว่าเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ปัดนะมันก็เป็นแค่หน่วยก็เลยเป็น 2,800 ถ้วนนะคะ แล้วก็ เขาก็แถมนิตยสารนะคะ เล่มนี้มาให้นะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ 2,800 อ่ะ ได้ photobook อ่ะ หนัก 2.5 โลอ่ะทุกคนแล้วก็รูปคือแบบเต็มอิ่มแบบจุกๆไปเลย แล้วก็ได้นิตยสารฟรีมา1เล่มอ่ะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยคือรวมค่าส่งไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนที่เขาส่งต่ออ่ะเขาก็ต้องการให้คนที่แบบอินมากกว่ารับไปดูแลต่ออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้ไปแบบ เปลี่ยน ไม่ได้เชิงว่าเปลี่ยนเขาอาจจะยังชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้อินมากเท่ากับตอนแรกที่เขาดู คือตอนที่เขาสั่งซื้อมา เขาบอกว่าเขาไปดูซีรีส์มาเรื่องนึงของ Leedongwook นี่แหละ แล้วเขาก็อินมาก เขาก็เลยอยากได้ ตอนนั้นนะมันก็เป็นช่วงที่เขาทำ photobook นี่ออกมาพอดี เขาก็เลยสั่งซื้อมา แต่ว่าณตอนนี้เขามีคนที่เขาอินมากกว่านะคะทุกคน โอเค ซึ่งเราอินอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเขามี ตอนนี้มันก็ประจวบเหมาะกับว่าเรามีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อ support นะคะ เราก็เลยซื้อมาเก็บไว้เป็นความสุขทางใจนะคะทุกคน เขาบอกว่า for my dear ค่ะ <laughs> โอเค ทุกคนคือเขินพูดแล้วก็เขิน คือเหมือนกับตอนนี้ Leedongwook กำลังมานั่งตรงหน้า <laughs> ทุกคนก็ บอกเลยว่าสำหรับแจนโดยส่วนตัวคือแจนชื่นชอบเขามากอยู่แล้ว แจนก็เลยจะให้คะแนนของ photobook เล่มนี้ก็คือ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ ถ้าเกิด100ได้ก็คือ100เต็ม100ไปเลย เพราะว่ารูปมันจุกจุกจริงๆ แล้วก็ได้เห็นหลายๆมุมของเขานะคะ แล้วก็ได้นิตยสารฟรีมาอีก1เล่มนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ หรือต้องการให้แจนทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าโควิดแพร่ระบาดนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับไปคาเฟ่นู่นนั่นนี่สักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะมีคลิปคาเฟ่เก่าๆตัดมาให้ดูนะคะ ก็ยังไม่รับปากเนาะ เดี๋ยวขอดูเช็คงานอีกทีถ้างานไม่ค่อย work ก็ไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง JanChula ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่งติ้งติ้งติ้งช่อง JanChula กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตไปกับสามีก่อนนะคะ บ๊ายบาย